แม่ไม่ได้ หยุด หยุดหยุดหยุดไอ้ปลาหยุด นี่หยุด
อันนี้งัวค่ะ
หยุด
งัวค่ะ
แม่หนูได้จับด้วย แม่ขามีตัวหนึ่งที่ แม่มีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าน้องเฟน
อ่า
นู่น
หวีมันไปไหน
ที่มัน แม่
มีงัวชื่อน้องเฟรมด้วยเหรอพ่อ
จะไปเอาหวีก่อนแม่ไปดูนั่นมาเร็ว แม่ มา แม่เร็วๆค่ะ แม่
อุ้ยลูก
แม่ไป
ไปไหนอะคะ
ไปดูไอ้นั่น
ได้ได้
จับดิอยู่นิ่งแล้วเนี่ย
จับได้ไหมจับได้ใช่ไหมเออจับได้พี่เฟิร์สบอกอยู่นิ่งแล้ว
ทำไมอยู่นิ่งจะจับ
เพราะว่าอะไรครับถ้ามันอยู่ไม่นิ่งห้ามจับใช่ไหมเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันขวิด
มันจะทำไม มันจะ
มันขวิด ขวิดด้วยตายอ่ะ
แต่มันไม่ขวิดพี่เฟิร์สใช่ไหม
ใช่ เพราะพี่เฟยเป็นเจ้าของมัน
อ๋อ
เพราะมันต้องขีดคนที่ดื้อกว่าใครอีก
<laughs> ใครดื้อ
ก็คือ
ก็คือ
ก็คือก็คือ
ก็คือ เฟลลี่
แม่แม่อยู่นี่ดิ อยู่นี่
เอ้านี่งัวอีกตัวนึง
เอ้ยไม่ใช่
อะไรอ่ะ
หมา
หมา
นี่ไป
มันชอบเนาะมันคัน
แม่ไปเร็วๆ
อืม
จับหู
พี่เฟิร์สบอกจับได้แล้วมันใกล้มันมาใกล้แล้ว
หูมาก จ้องหนูมาก จับนี้ก็ได้อะ ได้จับนี้ได้
ครับ ครับ แน่นตับเลยไง
ได้เพราะว่าไอ้ยุทธอ้วนดูดิ
ได้ <laughs>
ไอ้ยุทธเป็นคนอ่ะจับเขามันได้เนี่ย มันจะ
เป็นคนหรือ เป็นคนหรือเป็นตัว
คนด้วย
เป็นตัว อุ้ยลมเย็นมากอ่ะ
หนูชอบจับเขามันมันจะ ระวังโดนลวดเด้อ เขาปิดลวด
ไหนน้องไปไหน เขานอก เขาถอดกลัวยัง
ถ้าวัวอยู่อ่ะเขาไม่ถอดถ้าวัวไม่อยู่อ่ะเขาจะถอด
แล้วนี่เขาถอดยังไง
ถอดแล้วเนี่ย ลงหมดเลยเนี่ย
หล่อ
ลงหมดเลย
เอ้ยเดี๋ยวไปปักเลยเลยเว้นน้ำลายไง
มากินอาหารอะ
อาหารเป็นอาหารมัน
เนี่ยเนี่ยลงเนี้ยเคยไปลงนู้นด้วย ตรงนู้นอ่ะ
เวลาอ๋อพ่อปล่อยไปกินหญ้าข้างนอกใช่ไหม
ใช่ ถ้าตอนเย็นพ่อไม่ให้ไปเพราะว่า งูเงี้ยวเขี้ยวขอน
มันเยอะ
มันจะมีงูอยู่หนึ่ง
ครับ
ถ่ายเฟนมาถ่ายรูปนี่ นั่งตรงนี้นี่ ได้
<laughs> กลัว อึบอึบเอาน้องกลัว กลัวทำไม
กลัว
น้องกลัวครับพี่เฟิร์ส
ต้องกลัว
พี่เฟิร์สบอกไม่ต้องเออ
แค่เล่นเฉยๆ
มันเล่น อ่าอ่า
ไปแล้วน่ะ
ระวังมันปัดแมลงวันเสยขึ้นมานะคะ
อายุมัน
<laughs> เอา
ล้มหลายทีแล้วนะเนี่ย
เออปัดปัดดีๆค่ะ
ล้มหลายทีแล้วนะเนี่ย
เจ็บมั่งไหมเนี่ย
ขี้งัวนั่นนะเป็น
มันนุ่มดี นุ่มไหม นุ่ม
เอาเล่นเลยเล่นเลย ถ่ายไม่ จักรยานโคตรดัง
รอก่อนเด้อ
ไม่ค่ะ
ขา
เนี่ย
ไหนดูพี่เฟิร์ส ได้เปล่า
เบา
<laughs> เดี๋ยวมาพ่อน้ำมันหมดหรือเปล่าลูกค่ะ
เกือบหมด
เอาพี่เฟิร์สไปนู่นแล้ว
อะไรต้องเงียบแล้ว
<laughs> ปั่นขึ้นไม่ไหว แรงส่งไม่มีไง อึบอึบอึบ
อันนี้คือที่ใส่เป็ดตอนเด็กๆนะคะ
ไหวปะเนี่ยถามจริง
ได้เนี่ย
เอาเอา คันใหม่คันนั้นแหละพวกว่าพังเลยเก็บไว้
วางหมา
ชืบเข้าบ้านไปแล้วไวมาก อ้าวหาย เรียบร้อยถึงบ้านเรียบร้อย